เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ดูที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ใน Dead by Daylight Mobile นะครับเซิร์ฟไทยนะครับผมจากกระแส ไจโรนะครับช่วงนี้ จากกระแสไจโรนะครับมาแรงมากนะฮะต้องบอกเลยว่าช่วงนี้มีแต่คนแบบกด Hillbilly นะฮะแล้วกด Oni นี่เต็มเซิร์ฟไปหมดเลยนะโอ้โห แน่นอนว่าผมก็ลองไปเล่นดูแล้วนะบอกเลยว่าโคตรโกงนะฮะท่านผู้ชม มันโกงมากนะมันโกงแบบมันโกงจัดอะยิ่งเปิด gyroscope แบบ <coughs> สามร้อยอะเนี่ย ผมลองเปิดสามร้อยกับ Hillbilly อะโอ้โหโคตรโกงผมพูดจริง แบบรองเท้ารองเท้าม่วงนี่ไม่ต้องไม่ต้องใช้ฮะแล้วผมบอกเลยว่ามันเป็นบั๊กนะอ่าผมก็ลองเล่นแล้วแหละแต่ว่าผมไม่ขอเล่นอีกแล้วแล้วกันนะฮะรู้สึกว่ามันโกงเกินไปนะ <coughs> โอเคครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็จะมา ไต่ rank นะ จะมาปะทะกับ Hillbilly quickscope ซะหน่อยนะครับ โดยที่ผมจะจัดหนักมาเลยนะผมคิดว่าคนน่าจะเล่นเยอะมากผมเลยจัดหนักเลยเอาด่านไอ้นี่ไปเลยนะฮะแม็กทิลาน ส่วนเซต perk ก็ตามนี้นะครับผมมี Dead Hard นะครับ ลูกเองแทงหลังแล้วก็ เพิ่มแต้มนะครับผม <coughs> ล็อกด่านแม่มเลย ไม่ได้หรอกครับผมช่วงนี้โห gyroscope แบบมาแรงมากนะมาแรง <laughs> มาแรงมาก แต่มันก็ไม่ผิดหรอกครับใครจะเล่นก็รีบเล่นนะเพราะว่า เดี๋ยวมันก็น่าจะแก้แล้วแหละนะครับเพราะคิดว่าไม่น่าจะอยู่นานหรอกบางเนี่ยมัน มันโกงเกินนะฮะถ้าถ้าอยู่นานก็น่าเกลียดแล้วแหละ <laughs> จริงๆมีเลื่อยแบบเกลื่อนเซิร์ฟอะ ปกติก็บั๊กเยอะอยู่แล้วนะยิ่งเจอบั๊กนี้อีกโอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับ ผมเล่นไปประมาณตาสองตามั้ง โคตรโกงอ่ะพูดจริงเลื่อยแบบสามร้อยหกสิบองศา แต่เครื่องผมเนี่ยมันมันกดไอ้ขอบจอไม่ได้นะฮะไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะแต่ว่าถ้าเครื่องใครที่มันกดขอบจอแล้วมันเลี้ยวได้นี่โหบอกเลยว่า โกงแบบโกงแบบโกงสุดๆ ไม่ <laughs> รู้จะโกงยังไงแล้ว ผมนี่แบบ The Nurse นี่อาจจะ ชิดซ้ายเลยก็ได้นะบางที <coughs> เดี๋ยวเราไปรอดูในเกมเลยแล้วกันนะครับ เอาละครับเราก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมผมต้องขอบอกเลยว่า ไม่ต้องเดามากนะตานี้ไม่ Hillbilly ก็คง Oni อะ เฮ้ยทำไมมันแหลกจังวะเป็นอะไรวะเนี่ย เฮ้ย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  โอ้ยมาแต่ไกลแล้ว <laughs> Hillbilly ชัวร์เลย แนวทางการ สู้กับ Hillbilly Gyroscope นะครับ ก็ ย้ายมันเห็นตัว <laughs> นะครับ ใช่เปล่าวะ Hillbilly หรือ Oni วะเนี่ย โน่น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  โอ้ย The Nurse โอ้โห The Nurse Gyroscope ครับ ผมผมเปิดเสียงเบานะผมต้องขออภัยนะ ผมไม่ได้ยินนะครับ เฮ้ย The Nurse เดินท่านผู้ชมฮะ The Nurse สายเดิน เฮ้ย นี่เขาจะไม่ blink จริงเหรอ เฮ้ย นี่จะไม่ blink จริงเหรอนาย พอๆกับไมเคิลขั้นหนึ่งอ่ะ จริง ถ้าจะเดินอ่ะ ไหวจริงเหรอ นี่ไง <coughs> เฮ้ย นายจะอินดี้เกินไปป่ะเพื่อน มัน มันไม่ได้หรอก เนี่ยผม แค่แมตช์นี้มันก็แทบจะ infinity แล้วอะ เฮ้ย ทำไมมัน lag วะ นี่เวลา The Nurse มัน blink มัน lag วะ นี่กูปรับภาพปานกลางแล้วนะเนี่ย โอ้ย เฮ้ย blink แล้ว blink แล้ว blink แล้ว ทนไม่ไหวแล้ว Nurse ใจเย็น ไปซะแล้วนะฮะ หงุดหงิดว่ะ ผมหงุดหงิดกับภาพ ผมขอปรับภาพแป๊บหนึ่งนะ ปรับไม่ได้ด้วย ลืมไป <coughs> อะไรวะเนี่ย เนี่ยเวลา The Nurse มัน blink ผม lag อะท่านผู้ชม มีใครเป็นบ้าง กดไฟฉาย อ้าว ให้ผมปั่นไฟเถอะครับ พี่เนิร์ด ผมจะมาเจอ Hillbilly Gyroscope ไม่เจอเฉยเลยนะ ถือว่ายังมีจรรยาบรรณอยู่นะ คนนี้ยังมีความแบบ ใจเย็นอยู่ <laughs> จะจะจะเล่นก็ต้องรีบเล่นอ่ะท่านผู้ชม เพราะว่าผมคิดว่าไม่น่าอยู่เกินอาทิตย์หรอก ปรับแน่นอนนะฮะ เพื่อนนายโดน The Nurse สายโดนตีฟันเนี่ยนะ เฮ้ยทำไมหลอดมันใหญ่วะ ผมตกใจเมื่อกี้หลอดมันใหญ่ขึ้นอ่ะ เฮ้ย อย่างกว้างเลยฮะ ก็ไปช่วยเพื่อนแล้วจังหวะนี้ผมต้องเป็นฮีโร่ จงไม่เห็นผม อย่าหันหลัง ไปแล้วเพื่อนผมมาแล้ว เม็กใจเย็นน้อง ขอบคุณนะ โอเคไม่เป็นไร ฮิวฮิวฮิว อ่า เฮ้ยมันลงมาแล้วเพื่อน เดี๋ยวเราจะบล็อกให้นายเอง ไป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  วิ่งไปเลยน้องเม็ก น้องเม็กวิ่งไปเลย น้องเม็ก น้องเม็กหาย น้องเม็กไปไหนแล้ววะน่ะ เนี่ยมันมันจะแหลกเวลาเดอะเนิร์ดบิงว่ะ มีใครเป็นบ้างนะ ผมไม่รู้นะเผื่อผมเป็นเนี่ย ปรับต่ำแล้วนะ ปรับปานกลางนะ ภาพปานกลาง ผมต้องตามไปช่วยเพื่อนนะ ถ้าเพื่อน ถ้าเพื่อนมันล้มแล้วมัน มันตายแน่นอนนะครับ โดนแขวน โอ้ น้องเม็กซ์ ไม่ทันหรอก เขาไม่บิงจริงๆเหรอ เล่นกับผมทำไมเขาไม่บิงผมไม่เข้าใจ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย กูกด โทษเม็ก โทษว่ะ ผมเผลอไปกดเดินน่ะ โอ้ เมื่อกี้เราจะช่วยเม็กได้แล้วนะฮะท่านผู้ชมฮะ ผมเผลอไปกดเดิน มันแหลก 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 <laughs> เออ บันดักผม เดินไม่ทันหรอกครับ ยังไงก็เดินไม่ทัน หรือไม่นอกจากเขาจะบิงอะ บิงไหม จริงฉีกได้นะจังหวะเนี้ย จังหวะที่เขาหลอกไฟเนี่ย ไปแล้ว เนิร์ด ผมไปแล้วนะ เมกบอก โอ้โห แค่นี้ก็ส่องไฟไม่โดน เลิกเล่นเถอะ ทำไมมันส่องไม่โดนวะ มันส่องโดนแหละ ผม ผมเผลอไปกดเดินเนี่ย ต้องขออภัยท่านเมกด้วยนะครับ ท่านเมกโทมัส แล้วทำไมมันแหลกจังวะเฮ้ย มันเป็นอะไรเนี่ย อ๋อ ตามมาแล้วเหรอ อยู่นี่เพื่อน สวัสดี เฮ้ย มานี่ดิ แล้วเพื่อนเมื่อไหร่มึงจะปั่นไฟเนี่ย ผมจะไม่ลากหาเพื่อนนะ ผมจะไปอีกเส้นทางหนึ่ง นี่ไง มุนวอล์ก ถ้าเขาจะเล่นอย่างนี้ผมก็ขอเล่นแมสตรงนี้แล้วกันนะฮะ น่าจะวนได้แบบ infinity อ่ะจริง แต่เนิร์ดถ้าไม่ไม่บิงไอตีไม่ได้หรอกแมสเนี้ย บัตรลัดสามก็ตีไม่ได้เชื่อผมดิ ดูให้ดีนะบางทีเขา moonwalk กลับไปเนี่ยอันตรายนะครับ หมุนเพลินๆ เอ้ยมัน warp มันกดมันกด พี เค เวลามันกดมัน lag อะสังเกตดิ นี่ไงอยาก stun หน้า The Nurse ซะหน่อย สองโคตรกากเลยท่านผู้ชมฮะ นี่ไงครับโอ้โห <laughs> ผมอยาก stun เขาให้ได้อะเอาแต้มถ้า stun เนี่ยมันจะได้แต้มแรงเยอะมากนะเผื่อใครไม่รู้นะครับ มาสิ Nurse ทำไมคุณไม่ blink อ่ะผมไม่เข้าใจ เนี่ยแต่ผมเดินติดนะยังเดินตามไม่ทันเลยเนี่ยมันเดินช้ามาก ยิ่งรอบยาวๆอย่างนี้นะโอ้โห The Nurse เนี่ย ต้องพูดถึงเลยฮะตามไม่ทัน เฮ้ย ช้าเกิน <laughs> เดินช้าเกิน warp แล้ว warp แล้วเอ้ย blink แล้วฮะ ไปไหนแล้ว The Nurse ผมอยู่นี่ The Nurse ตามมาเร็ว ตามมาเร็ว อยู่นี่เพื่อน ฮัลโหล เดินเฉยๆยังตียังไม่ได้เลยนะจริง ดูดิ ผมไม่ต้องวิ่งเลยผมเดินเฉยๆเนี่ย ไม่ต้องเข้าไม้ด้วย นี่ไง สองไฟ ตาบอดไป เฮ้ย อยากสตันหน้ามันให้ได้อ่ะ สตันไม่ได้วะ มันกลัวไม้ครับ บิงอีกอะเนี่ยพอพอเวลาบิงมันแหลกอะ เห็นปะ เวลา The Nurse มันกำมือผมแหลกอะ มันยังมีใครเป็นเหมือนผมบ้าง เอาโนวันมาปะเนี่ยถามจริง หืม อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย โอ้โห <coughs> ไม่ต้องช่วยฉันพอตายดีกว่าครับท่านผู้ชมฮะ พอเหอะ พอเหอะครับถ้าจะถ้าจะแบบนี้ก็พอเหอะนะ โอ้ ขอให้แทงหลังให้โดนนะ <laughs> อยากตายแต่ไม่ตายว่ะ เฮ้ยมันกะมันกำมือแล้ว โอ้โห อยากตายแต่ไม่ตายครับ โอ้โห ไปแล้ว <coughs> เอาไอ้นั่นตายแทนผม เอาอะไรของมึงวะ <laughs> เฮ้ย อื้อหือ มันมันเป็นคนญี่ปุ่นหรือว่าอะไรยังไงวะ ตัวหนังสือตัวไอ้แต่แต่มันตัวคาตาคานะเว้ย มันไม่ใช่ตัวฮิรางานะครับ ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้นี่เป็นฮิรางานะแบบอีเม็กนะ เข้าใจปะ ไอ้คนไม่เรียนญี่ปุ่นไม่เข้าใจหรอก คือตัวฮิรางานะนะคือมันมันเป็นแบบภาษา อันนี้คล้ายๆแบบชื่ออังกฤษในญี่ปุ่นน่ะ เออ กูไม่รู้จะพูดยังไงให้เข้าใจวะ <laughs> ก็ประมาณนี้แหละ น่าจะไม่ใช่คนญี่ปุ่นหรอก ไม่ใช่คนไทยด้วยหรอมั้ง แบบ เรียนภาษาญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้มั้ง โอ้อยากตายแต่ไม่ตายครับท่านผู้ชมฮะ บั๊กเยอะเหลือเกิน แต่ไม่เป็นไรนะ ก็ช่วงนี้มันมี gyroscope เข้ามานะ ส่วนใครที่ไม่รู้ว่า gyroscope นั้นตั้งเปิดยังไงนะครับผมก็ให้กดมาที่รูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับผม แล้วกดมาที่ควบคุมนะ เลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะครับ มันจะมีคำว่าเข้าสิง เอ้ย มันจะมีคำว่าเนี่ย gyroscope <coughs> ก็ถ้าเกิดเปิดก็แล้วแต่ ถ้าเปิดของ เซอร์มันก็จะทำให้เราฉายไฟฉายง่ายขึ้นนะ สังเกตว่าผมฉายไฟฉายง่ายขึ้นมากเลยครับผม แล้วก็จะมีของฆาตกรนะ ผมแม่ถ้าเปิดสามร้อยนี่ผมบอกเลยว่า แม่งแบบ Initial D อ่ะ <laughs> โคตรโคตรดิฟอ่ะผมพูดจริง แต่ผมไม่เปิดแล้วกันนะ มันโกงเกินไปนะครับ <coughs> ก็รีบเล่นนะ ผมคิดว่าอยู่ไม่เกินอาทิตย์ก็น่าจะปรับแล้วแหละนะครับผม รีบเล่นนะ รีบเล่นนะฮะ บั๊ก <laughs> เป็นบั๊กแหละ ผมคิดว่าไม่น่าจะ ไอ้นี่หรอก ไม่งั้นมันก็โอ้โหไม่ต้องมีก็ได้มั้ง ไอ้ รองเท้าของพ่ออ่ะ เนี่ยฮิลบิลลี่มันมี มันมี add-on ใช่ไหมเนี่ยเซตเนี้ยเป็น add-on เลี้ยวดีเว้ย ผมว่าไม่ต้องใส่ไปหรอก ถ้าเป็น ตอนที่บั๊กนะ นี่ <laughs> นี่เลยผมแนะนำโอ้โหโคตรโกงอ่ะ แบบ god จัดพูดจริง god แบบ god จัดอ่ะ ไม่มี จะมีใครมาจุกมันได้วะ ถ้าเกิดแบบคนเทพเลี้ยวเทพนะ อื้อหือ โอเคครับ ก็พอหอมปากหอมคอนะครับ ก่อนจากกันผมขอสุ่มสัก สักที สุ่มสักครั้งหนึ่ง มาดูกันว่าผมจะได้ skin หรือเปล่า skin นี้นี่ ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน ช่างมันเถอะ เอาครับเปิดเลยครับ โอ้โห เกลือครับผม เกลือเน้นๆ แต่ก็ได้ skin มาอยู่ โอ้ ได้ skin ของไอ้เฟิงหมินนะฮะ แล้วก็ของอดัมฟันซิสนะ โอ้ ใช้ได้ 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 ถือว่าดี ผมซื้อเฟิงหมินยังวะ ไปซื้อแล้ว ซื้อแล้ว skin เยอะเลย เฟิงหมินปะวะ จะเฟิงหมินดิ นี่ไง นี่ โอเคครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กับช่องปลาทูด้วยนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ